ครับแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับก็ส่งมังคุดออกขายต่างประเทศด้วยนะครับ เราเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ
มาบรรยายหรือว่ามา บอกนะครับ
น้องชาว พะเยาโอ้โห ยินดีต้อนรับนะฮะคือจังหวัดระยองเราเนี่ย มีผลไม้ที่ขึ้นชื่อมากที่สุดคือ มังคุด ทุเรียน เนี่ยสุดยอดเลยแล้วก็เงาะนะฮะที่นี่เป็นจุดของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปรับปรุงคุณภาพมังคุดเพื่อการส่งออกของมังคุดนะฮะ จะบอกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกับกรมวิชาการกระทรวงเกษตรมาสนับสนุนให้เราเกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นเมื่อ5 ปีก่อน เมื่อก่อนนี่จะเป็นแค่กลุ่มปรับปรุงคุณภาพมังคุดแต่เรา มายกฐานะเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ 4-5 ปีนี่แล้วก็เราก้าว เข้าไปถึงการส่งออกได้ ประมาณ 6 ปี นะฮะ6 ปีที่เราทำส่งออกมันเริ่มจากแค่จำนวนน้อยๆไม่มากจำนวน8 ตัน แต่ตอนนี้เราเฉพาะจุดเนี้ย มันจะมีจุดที่เป็นบริษัทมาตั้งไว้เนี่ยจุดนี้จะปีที่แล้วจะประมาณ100 กว่าตัน นะฮะ100 กว่าตันสำหรับการส่งออกไปประเทศจีน ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำมังคุด เป็นอาชีพ 80% ของพื้นที่เนี่ย เราขายได้แค่กิโลละ10 บาท12 บาท เก่งละ เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำส่งออกพอเรามาทำส่งออกปีที่ผ่านมาเนี่ยเกรดเฉลี่ยของเราเนี่ยมังคุดต่อกิโลนะฮะต่อกิโลเราทำส่งออกได้ สูงสุด42 บาท สูงสุดนะฮะบางสวนจะได้42 บาทบางสวนก็ได้30 35 38 36แล้วแต่เกรดโอ้ยขอโทษ แล้วแต่เกรดของชาวสวนที่ทำได้ถามว่าวิสาหกิจชุมชนเรามีอะไรเป็นการบริหารจัดการ นะฮะการบริหารจัดการของเราคือเราไม่ยึดหลักเงิน แต่เรายึดหลักบริการ ทั้งบริการให้ความรู้ทั้งบริการเรื่องตลาดทั้งบริการต่างๆแรงความแรงเงินแรงทุน นะเราก็เป็นสมาชิกของเราก็เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน สมาชิก SML ที่เราสามารถที่จะหมุนเอาเงินมาช่วยตรงนี้ได้มาในรูปปุ๋ยนะมาในรูปทุนหมุนเวียนจนเราทำขึ้นมาเพื่อการส่งออกได้สมบูรณ์ เราบอกว่าเราทำค่อนข้าง ที่จะสมบูรณ์แบบด้วยคุณภาพ เราต้องเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักฮะ สิ่งที่เรายึดหลักของเราคือ คุณภาพ คนที่อยู่ในกลุ่มของเราต้องเป็นคุณภาพหนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะเรามีบริษัทที่เราเขาบอกเกรดเรามาอ๋อฉันต้องการอย่างนี้นะฉันต้องการอย่างนี้นะฉันต้องการอย่างนี้นะถ้าใครเข้ามารวมในกลุ่มที่ว่าทำส่งออกบริษัทก็ช่วยส่งเสริมเรื่องความรู้กับเราเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรื่องตลาดที่ค่อนข้างที่จะ เรายังเรียกว่าปานกลางอยู่ไหมเพราะว่า เกรดของมังคุดที่เราทำทรงเนี่ยมันยังไม่ถึงจุด ที่ว่า เต็มที่เลยเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า มังคุดทรงจีนที่คัดจากบริษัทเนี่ย เราอยากได้กิโลละ60 บาท เราลงทุนด้วยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนด้วย14 บาทต่อกิโลกรัม เราส่งได้3เกรดเฉลี่ยจริงๆกลางๆจริงๆคือ36 บาท ถามว่าดีไหมดีแต่ยังไม่ถึงจุดสุดยอดที่ว่า ฉันบอกกับสมาชิกในกลุ่มว่า มันต้องก้าวข้ามไปให้ได้ว่า จับมือกับบริษัทให้ได้ว่า ถ้าฉันลงทุนแค่นี้นะ แค่นี้นะคุณจะให้กำไรฉันเท่าไหร่ เรื่องนั้นคุณเอาไป ใช่ไหมยึดของเราคือเกเฉลี่ย60 บาทแต่ยังไม่ถึงยังอยู่แค่40 บาทฮะ
ถามหน่อยได้ ว่าอะไรเป็นแรงแยกตัวออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นฐานของเราเนี่ยพื้นฐานจริงๆเนี่ยเรายึดหลักว่าเมื่อก่อนเนี่ยการตลาดของเราไม่ดีเลย เราทำแล้วก็เราก็ต้องไปขายที่ตลาดเราทำแล้วต้องมีอะไรมากมายเลยเวลาขายก็แสนจะยากใช่ไหมฮะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ มันไม่ได้เลย มันไม่ได้คุณภาพเมื่อก่อนไม่มีคุณภาพให้เราเห็น พอจุดหนึ่งที่รัฐบาลส่งเสริมเรื่อง champion product มีผลไม้อยู่ห้าตัว เราก็มังคุดเราจริงๆแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีทั้งมังคุดทุเรียน เงาะ ฮะ champion product นั่นแหละ จุดแล้วพอนักวิชาการที่อยู่ในตำบลที่เรียกว่าเราเรียกว่าเกษตรตำบลเข้ามาช่วยเราเนี่ย เราก็ยึดหลักว่าอ้าวเรารวมตัวกันให้ได้เพื่อ ตลาด เรา
พอใจ
พอใจระดับหนึ่งแต่ ไม่ใช่หมายความว่าเรา คือความก้าวหน้าของอาชีพ การตอนนี้เรากำลังคิดว่าราคาที่เราได้36 บาท35 บาทอะไรก็บริษัทให้ได้ ทั้งเกรดทั้งปริมาณทั้งอะไรที่ก็ตามแต่
การที่จะผลิตมังคุดให้ได้คุณภาพตามที่บริษัทเขากำหนด มันก็จะต้องมีความรู้ทางวิชาการใช่ไหมคะคืออันนี้สมาชิกเราไม่มีปัญหาทุกคนพร้อมที่จะพัฒนา
คือการที่กรมวิชาการเข้ามาหาเรา กรมส่งเสริมเข้ามาหาเราโดยผ่านทางเกษตรตำบลเนี่ย เราก็ปรับตัวไปเรื่อยๆ5 ปีที่ผ่านมาที่ลิฟฟิวเข้ามาที่เราเขาก็มองเห็นคุณภาพตรงนี้เพราะว่าเราก่อนหน้านี้ที่เราทำมาเนี่ยประมาณ10 ปีที่เราเป็นกลุ่มเนี่ย เราก็ยังไม่ถึงจุดที่เราส่งออก แล้วเราขยับตัวเองให้เขาเห็นให้ได้ว่าตำบลนาตาขวัญมีคุณภาพที่เขาต้องการ ใช่ไหมคะ
ที่ทำที่